สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ กราบสวัสดีทุก เฮ้ยไม่ใช่เดี๋ยวก่อนครับ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ OP Channel นะครับ ฮะ นะครับ วันนี้นะ สอนวิธี เอา skin มานะครับแต่มันไม่ขึ้นเป็น skin มันขึ้นเป็น skin เก่าของเรานะครับ เราจะแก้วิธีอย่างไรนะครับ ผม นะครับ เราเปลี่ยน skin นะครับข้างบนนี้นะครับกด skin ไปเลย แล้วก็มีรูปอะไรต่างๆนะครับ สมมติเราไม่เอา skin นี้ดีกว่า สมมติเราจะ <laughs> นะครับ skin เนี้ยมาตกแต่งเล่นนะครับผมจะเอา skin ผมนะครับ ผมจะเอา skin ผมอันนี้ก็แล้วกัน นะครับ skin ผมนะครับ เอาอันแรกก็แล้วกันนะครับ สารับ อย่างนี้นะครับมันไม่ขึ้นอย่างนี้นะครับ เรากดแล้วมันไม่ขึ้นนะครับ อย่างนี้นะ มันไม่เปลี่ยนให้นะครับ เราก็กดไปที่ตัว Steam นะครับหรือตัวนี้ก็ได้นะครับ เรากดไปสักที่หนึ่งครับเพราะว่าตัว Steam เนี่ย ตัว Steam อย่างนี้ใช่ไหมครับเรากดไปที่นี่ต่อครับเรากดไปที่ skin เราต่อนะ skin เราครับแล้วก็เอากดไปที่นี่ครับ เรา กดตัว Steam แล้วนะครับ เรากดไปที่ ใส่ skin ข้างนี้นะครับอย่างนี้ครับ ทางนี้ กดเข้าไป แล้วก็ได้ skin อย่างนี้มานะครับ นะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมมีแค่นี้คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายไปแล้วนะครับ skin ผม โอ้โห